การเล่นซ่อนหาหรือชื่อภาษาอังกฤษเรียกว่า Hide and Seek เป็นการเล่นแบบหนึ่งที่มีมานานแล้ว การเล่นนั้นจะไม่จำกัดผู้เล่น ซึ่งยิ่งมีผู้เล่นเยอะก็จะยิ่งสนุก โดยจะให้คนหนึ่งเป็นคนหาและที่เหลือจะต้องเป็นคนซ่อน โดยกติกาในการหานั้น แล้วแต่ผู้เล่นว่าจะให้ซ่อนที่ไหนได้บ้าง ระหว่างที่ผู้ซ่อนหนีอยู่นั้น ผู้หาจะต้องหันไปมองกำแพงหรือทางอื่น ไม่ก็ปิดตาของตัวเอง พร้อมกับนับเลขไปเรื่อยๆ หากในพื้นที่ในการเล่นไม่กว้างนัก ผู้ซ่อนก็จะส่งสัญญาณว่าพร้อมแล้ว คนที่ปิดตาอยู่นั้นก็จะขานรับว่าจะหาแล้วนะ เป็นสัญญาณของการเริ่มเกมนั่นเอง หน้าที่ของคนหานั้นจะต้องหาคนที่ซ่อนให้หมดทุกคน เมื่อพบคนที่ซ่อน คนหาจะต้องชูนิ้วโป้งไปที่คนซ่อน พร้อมกับพูดขึ้นว่าโป้ง แล้วตามด้วยชื่อของคนซ่อน ทำแบบนี้จนหาคนซ่อนครบทุกคนเป็นอันจบเกม
โป้งครับ โป้งเป็นโป้งเกม โป้งเอสครับ โป้งครับโป้งออกครับ
ไอ้คน ไอ้ความพยายามสูงสูงไม่เกิด มึงไม่เห็นเหรอ ไม่เห็นเลยอะ
ครับ ห้องปีครับ
ป้องมีอะไรกูชื่อปิ๊ง
พูดปีมาแล้ว
ใช่ว่าคนซ่อนจะทำได้แค่ซ่อนหรือหนีคนหา คนซ่อนก็สามารถจบเกมนี้ได้ โดยทำการแปะตัวผู้หา เมื่อทำเช่นนี้ได้ เกมจะเริ่มใหม่ได้ทันที โดยผู้หานั้นจะต้องเป็นผู้หาต่อไป และผู้ซ่อนจะต้องทำการซ่อนตัวใหม่อีกครั้ง แต่ความเชื่อของคนไทย หากเล่นเกมนี้ในช่วงเวลาห้าโมงเย็นเป็นต้นไป คนใดคนหนึ่งที่ดวงชะตาตก ก็จะถูกผีบังตา ไม่ให้คนอื่นเห็น หรือได้ยินในสิ่งที่คนคนนั้นพูดหรือกระทำใดๆเลย เลยเรียกว่าผีลักซ่อน พ่อแม่ส่วนใหญ่มักจะห้ามไม่ให้เหล่าเด็กๆนั้นเล่นซ่อนหาในช่วงเวลาเย็นหรือกลางคืน เพราะอาจจะถูกผีลักซ่อนไปก็ได้